บอกกับนางตั้งว่าเลขนั้นมีสี่มีสองก็ว่าบัดยามแรงมากยาหลุดพันให้มันมึงเจ้ามาตรงไปยามมื้อเช้าอีกยาหายเลยบาดนี้
อืม ย่าหลุดให้เจ้าบ่ โอ้ยเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง
โอ้ยเสียใจขนาด
บ่มีศูนย์บ่มีสี่ถ้าแม่นว่าตัดมันก็ถูกตัวใหญ่สองเจ็ด
บ่มีศูนย์บ่มีสี่ ก็ตัดละตึกแต่ให้มันซื้อกับศูนย์สองเจ็ดคอยให้เจ้าปัดสองศูนย์เจ็ดบาทนี่
แม่นเจ้าให้ข่อยสองศูนย์เจ็ด
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ว่าอยู่โอ้เกือบถูกสามตัวว่าซั่นเขาเจ้าว่าของยายยง
เขาหองแล้วเหมือนบ้านนี่แม่นอ้าวถือบาทนี่
ค่ะ แต่แม่นคัน เอฟ ซี ฟังแล้วก็คันผู้ใดได้เอาไปตัดเลนน่ะจะได้ก็ถูกนะสองศูนย์เจ็ดเป็นตัวล่าสุดเนาะยายเนาะ
โอ้ยเสือนสองหกสองเจ็ดนี่ถึงมัด
แม่นแม่นไม่ใช่ละกระดาษเบิ่ง
คอยหลุดเขียดว่าฉันโอ้ย
โอ้พี่น้องนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาคุณยายยงฝันล่าสุดเนาะยายเนาะ
พันลาสุด
ฝันล่าสุดคุณยาย
ข่อยยังว่ามันอยู่ในผาข่อยเบิ่งมาคักข่อยอยากได้ศูนย์ได้สอง
ค่ะแมนแมน
ศูนย์ อันสองศูนย์เจ็ดข่อยว่า
สองศูนย์เจ็ดค่ะ ล่าสุดที่คุณยายเพิ่นบอกนะคะ เอฟ ซี นี่เด้อตัวเลขเนาะยายเนาะสองหกสองเจ็ดสองห้าสอง
โอ้ยนี่แหละนี่แล้ว
<laughs> ยาว่าจะไดเกาะ
โอ้ ย
ยามาบอกมือสุดท้าย
มือชุดท้าย
โอ
แน่อันมื่นตาขึ้นความพันยาบ่อนยา
้ อืม อืม
เจ้าคือมากับไผละมากับหมู่
อืม
มื้อนี้มาสองคนมาบอกเจ้า
อืม
เลขสิบ่มีศูนย์เลขบ่มีสี่
อืม
เลขมีอันนี้แล้วสี่ใส่อันนี้ค่อยค่อยซื้อผัดซื้ออันศูนย์สองเจ็ด
สี่ใช่ตัวใดยาย
แล้วก็สี่ใส่แล้วสี่ใส่อันนี้นี่นี่นี่เลขนั้นบ่มีศูนย์ละสี่ใส่สองใส่เจ็ดนี่
สี่ใส่สองเจ็ด
แล้วสี่ สี่ใส่สองเจ็ดแล้วบ่เอาศูนย์นี่
เอาสี่ไม่ก็ดูสี่
แล้วก็สี่สองนี่เจ็ดแล้วว่าเลขบ่มีศูนย์แล้วเลยสี่จังซี่
เราบอกคักคือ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 ว่าตัวเลขศูนย์นี่บ่มี
เราบอกคักแต่ บ่มีศูนย์นี่
เพิ่นบอกว่ามี
มีมีสองมีเจ็ดนี่แล้วว่า
ทอนี่
ตอน
ห่วยเฮ็ดจะได้เนาะบาทนี่มันก็บ่ถูกแล้วเนาะพี่น้องคันไผบ่เอาคันบ่ตัดเล่นเนาะยาย
โอ้ ย ถ้าแม่นเอาเป็นนั่นบ่มึงแน่นั่นแหละ
แล้วบัดนี้ยายยงก็บ่ได้ตัดซ้ำ
บ่ได้ตัดซื้อศูนย์สองเจ็ดเลขสองตัวน่ะบ่ได้เอา
ผู้เทื่อเอาแม่นบ่
กูเตือนเอาพ่อใหญ่เวรหายไป
<laughs>
โอ้ยลาว่าให้ต้นดอกเงินลงไปแล้วเขาลงมาซื้อมาซื้อเลขสักก่อนมาซื้อเลขแล้วก่อนจากที่ถือเลขเพิ่นก็ได้
เอาย่าก็บอกคักเนาะว่าบ่มีศูนย์แม่คันซั่นว่ามาบอกเจ้านี่เจ้าก็ต้องเอาตัวยาย
มาหอนยามแลงก็ มาหอดเพิ่นว่าจะมายังยาโอ้ยข่อยบ่ได้ออกนาข่อยว่ามื้ออื่นข่อยสิออกนาอยู่ข่อยว่าเฮามาบอกเองเลขนั้นบ่มีสี่เลขบ่มีศูนย์
เออ อืม
เลขมีอันนี้นี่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 ลาวว่าเอาออกศูนย์นี่ลาวว่าจังซี่
บอก
ป๊าดข่อยศูนย์ อ้าวว่าไง
เจ้าได้เล่าให้พ่อใหญ่เวทฟังคือกัน
เล่าให้เล่าพังกันแล้วเล่าแล้วก็ออกไปหน้าเราแล้ว
โอ้แต่ก็บ่ได้ซื้อ
เมื่อคืนนี่ บ่ได้ซื้อบาทนี่หักมาซื้อเลขนะกันยังว่าซื้อเลขศูนย์สองเจ็ดหักบ่ได้เอาเลขสองโตบ่ได้ตัดเลย
บ่ได้ตัด แต่ว่าตัวอื่นก็ซื้อเบิดซุตัว
ซื้อมันจุดตู้ซื้ออันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อ
ไปวงกลมสี่ศูนย์พี่น้องมันก็บ่เข้าย่าบอกว่าบ่มีสี่ก็บ่มีศูนย์
ศูนย์บ่มีศูนย์บ่มีสี่บ่มีแล้วอะ
เขาคือหนูบอกคักปานนั้นยายคือบ่เอายายเจ้า
จัก เขาคือเครียดไปหอดหน้าพญายเวรเจ้าซื้อแล้วบ่เลยคอยซื้ออยู่คอยอยากซื้อเลขสามโตเลขสามโตเจ้าซื้อตัวใดคอยซื้อนั่นศูนย์สองเจ็ดเลขสองโตเจ้าบ่ได้เอาบ่บ่ข่อยว่า
อืม เจ้าก็เว้าแล้วก็แล้วไป
บัดเออกินเขาอิ่มจังเขาไปซื้อ
โอ้แล้วหมายความว่าคือแล้วน่ะบอกเจ้ากลับเขามาซื้ออีก
กลับเขามาซื้ออีก
เจ้าบ่ได้ออกมา
บ่มา
แน่
เครียดเป็นเครียดเลยบาดโอ
ผัวเครียดเลยงานนี้พี่น้อง
้ยเครียดอย่างใหญ่เลยเจ้าคือซัวแต่เจ้าคือซัวแต่เรา
ผัวว่าจะไดก็คือซัวแท้ว่าติ
คือซัวแต่เราว่ะคือหวังรวยแต่เราว่ะ
ก็แม่นความเล่าตัวเนาะ
โอ้ยยาบอกว่าแล้วแหละเหล็กบ่มีศูนย์เหล็กบ่มีสี่
เฮาก็ต้องเอาสองตัวซะก่อนแล้วยายแม่นบ่เจ้าว่า
โอ้ ยก็ได้นั่นแล้วบาดนี้อ้าวหลังนี้ข่อยเว้า
อืม อืม
เจ้าเว้ากับสุมาทาเจ้าว่านั่นก็ข่อยว่าข่อยอ้าวก็พังแล้วบาด
เจ้าฝันเด้มื้อนั้นเนาะ
ข่อยว่าข่อยพันแต่ว่ามันอยู่ในขางผาข่อยจื้อได้แต่อัน
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดนี่แหละข่อยหวังมันยังนี่แหละข่อยว่าเนาะ
แม่นจะว่าอันอันเห็นเป็นตัวเลขแม่นบ่
เห็นเป็นตัวเลข
ค่ะ คุณยายยงนะคะเอ่อตอนแรกนี่ฝันนี่ได้ห้าสองหก
ก็แม่น สองหกอันพันอันนี้พันอันนี้
นะคะ ฝันตัวแรก
พันตัวแรก
ค่ะ
อันมาพันตัวนี้นั่น อันพันคือบ่พันเลี้ยวเห็นน่ะนอนอยู่เลี้ยวเห็นอยู่ปลาย ปลายเขาติดไว้นะ
ค่ะ
สิแม่นข่อยบ่จื้อคักว่า
อ๋อคือคือในฝันน่ะคือคือฝันอยู่แต่ว่าฝันน่ะคือคล้ายๆกับว่าเหลียวเห็นเป็นตัวเลข
เลี้ยวเห็นพันหลังจักแงกไปซะเลี้ยวเห็นเป็นตัวเลขเขาติดไว้
ตัวใดก็ยาย
ติดไว้เขาติดนั่น สองศูนย์เจ็ดเขาว่า
อ๋อติดเป็นสองศูนย์เจ็ดเนาะ
เห็นเป็นสองศูนย์เจ็ด
ถ้าแม่นตัดเล่นก็เข้าสองเจ็ดเลยเนาะ
แมน
ยาย
บัตรไปซื้อเจ้าของเนี่ยบัตรไปซื้อบัตรศูนย์สองเจ็ดบาทนี่เลขสองตัวเบาบาท
ก็จะได้ ถ้าว่าตัดก็คือบ่หมานพี่น้องคันเอฟซี
โอ้ยไป
ตัดก็คือสิหมานคือกันนะคะ
แมนแต่เก่าเพิ่นอันเพิ่นมาเพิ่นประทายคือแถวนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดคักแต่แถวนั้น
แม่น บ่อนเฮาเฮาบ่ได้เขียนตัดเพราะว่ามันหลายโตแล้วแต่ว่าก็
แมน
เฮาก็ได้บอก เอฟ ซี อยู่คันผู้ใดมักก็คือตัดเอา
แมน ตัดเอาแมนค่ะเพิ่นตัดนั่นถือหมดเลยข่อยอยู่นี่นะมือสองเทื่อแล้วเพิ่นถอยลงล่างบาด
ค่ะ อืมอันนี้คือเธอแรก
เทื่อแรกอัน
ค่ะ
เทื่ออันสองศูนย์เจ็ดอันมันเห็นเป็นลางๆแต่ว่าสองกับเจ็ดนี่เห็นคัก
อืมอืมอืม
บ้านนั้น ร้านเพิ่นน่ะจักว่าสองสองสองเจ็ดเพิ่นน่ะเบิ่งบ่คักเพิ่นว่า
เอาบ่แล้วว่าบ่
เขาเขาว่าเออ
โอ้เขาว่าอยู่แต่เขาก็บ่ได้
เขาว่าอยู่
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ เพิ่นเพิ่นพากันเว้ากันนะ
<laughs> โอ้สิมาเสียดายปะโทอกหักปะโทละงานนี้เนาะ
โอ้ ง้างเลยว่ะ
อืมก็ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เอฟ ซี บ่ถูกแล้วเนาะบ่ได้ตัดเฮ้ยก็
โอ้ บ่ได้ตัด
ปึกคือยายยงคือกันนี่ล่ะ <laughs> มีมีมีเลขชอบบ่
บ่ แต่ว่าหากซื้อแล้วลอตเตอรี่
อ้าวซื้อตัวใดบัดนี้
ซื้อแล้วลอตเตอรี่
ตัวใดยายเบิ่งสิเขียนไว้ซะก่อน
ซื้อซื้ออันให้ให้ร้านไปซื้อเช้า
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ซื้อแล้วใบหนึ่งเดียว
เลขที่เสี่ยงไว้ตัวไหน
ไปซื้อลอตเตอรี่นั้นสองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งบ่
สองหกหนึ่งซื้อแล้วเมื่อเช้า
อ่าเดี๋ยวเขียนเลขแม่ยงก่อนพี่น้องคือเลขที่ซื้อไว้บ่แม่
ซื้อไว้คึดคึดคึดดูซื้อเด้อัน
หมายความว่าคือเลขฝันเลขฝันนี่ยังไม่ได้แต่ได้เลขชอบ
เลขชอบ
บ่แม่นเลขฝันเนาะ
มันลืมมันแหละหักจื้อจื้อใดว่าจะซื้อตัวนี้จักพันยังมันหลายมือแล้ว
ฝันบ่ได้จำบ่ได้คัก
จำบ่ได้ครั้งหักจำได้ตัวเลขอยากซื้อ
ตัวใดก็ย้ายยำมาเด้อ
สองหนึ่งหก
หืมสิตัดให้ก็เด้อ <laughs> ตัดให้เนาะยาย
ตัดเลย
เออคันเฮาบ่ตัดนี่มันสิออกเนาะยายเนาะ
ว้ายอันมื้อเช้านี่จำเขาให้เพิ่นน่ะ
ฮะ
ย่าคันบอกจะบอกแถวเดียวเด้อ
อย่าบอกหลายตัวเนาะ
บอกตัวเดียวอันนี้ล่ะ
บอกสองตัวโลดว่าเอาสามก็ได้
แม่น
เอออย่าให้เราบอกหลายตัวเอาเน้นๆแข็งๆเลยแม่ยาย
นั่นนั่นนั่นแข็งแข็งลงอันนี้ก็โอ้ยสมัยตัวเดียวสมัยสองตัวอะไรก็ได้พ่อใหญ่เวทว่ามึงนั่นแหละศูนย์สองเจ็ดแล้วเป็นหยังบ่เอาสองเจ็ดล่ะว่ะ
เออ อืม
นัดเล่าหายจังว่าโอ้
ถือถือให้เลยเนาะ
ได้มา ตึกหายพ่อใหญ่จะจะหายวัดสิมาแล้วก็จะเอาให้เจ้าคอยว่า
เราก็สิให้เจ้าตัวเนาะเขาเอา
อืม
ย่าเอาเลขให้แล้วเจ้าบ่เอาเฮ้ย
เอาให้บ่เอามึงแน่ล่ะมาบอกเลขบ่มีศูนย์เลขบ่มีสี่
ก็เป็นแต่เหลือใจอยู่ในยายเนาะ
เหลือใจขนาดเพราะว่าไปหอดยามมื้อเช้าพาเอาเขาน้ำมากินลาย <laughs> ป้าพยาพากินเขาเด้อข่อยเอาหอยยาข่อยกินซะก่อนแต่งน้ำแต่งได้ให้บ่าบาด
ฮะ เออ
บ้านนี้มันสิออกวันที่สองบ่
ออกที่สองได้ยาย
บ่ออกวันหนึ่งเนาะเพราะว่าซื้อ
บ่มัน เป็นวันแรงงาน
เออซื้อลอตเตอรี่แล้วเห็นนั่นแน่
หึ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วแม่มันบ่ได้ออกวันที่หนึ่งเด้ออกวันที่สองในพญาเวทเอ้ยฉันดอกบอกเรา
แม่น พ่อใหญ่เวทสั่งว่าจะได้แน่งวดนี้
เอ้เราให้คักๆเราว่าซื้อจำจำซะก่อนจังไปซื้อเราว่าซื้อไว้ แล้วก็ซื้อล่างซื้อบนแล้วก็ซื้ออันนี้กลับไปกลับมาแล้วว่ะ
อืม
บ่ได้ยากกลับอันซื้อศูนย์สองเจ็ดหลุดแล้วซะซื้อ
อืม อืม
โอ้ยพ่อใหญ่เวทเอ้ยข่อยหลุด
พ่อใหญ่เวทหายเลยงานนี่พี่น้อง
ข่อยคือซัวแท้หายเลยงานนี่
เพราะว่ายายยงบ่ยอมตัดเลข
ส่วนซุมอ้าน่ะว่าแม่นความไอ้เวทนั่นแหละเป็นหยังไงจังบ่ซื้อเลขสองตัวโอ้ย
ยายเจ้าก็ฝันได้คักได้แน่เนาะ เจ้าฝันได้คักได้แน่ แต่เจ้าก็บ่ตัด
เราบ่หนีจากเรามาเราบ่ได้หนีจากข่อยได้
ฮะ
ย่านั่นเราบ่หนีจากข่อย
หมายความว่าจั่งใด
หมายความว่าคันข่อยไปนั่นเราสิดีอกดีใจดอกว่าแต่เห็นข่อยไปนา
โอ้
มึงแน่ข่อยบ่ได้ไปมึงเฮ็ดต้นดอกเงินน่ะข่อยนัดเจ้าว่าข่อยออกไปนาแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ
ข่อยบ่ได้ออกไปนา
ก็มื้อนั้นมันเป็นฟ้าวๆได้มื้อนั้นเนาะ
เฮ็ดต้นดอกเงินเลย
นั่นแหล้วก็เพิ่นก็ฟ้าวพร้อมย้านเจ้าอยากไปหันไปนี่
ก็พาแล้วแต่อันลางคนเขาหลังจากเจ้าเมื่อแล้วมาเด็กเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาบาดมา
มาทำบุญ
เฮ็ดมาทำบุญนำอ้าวยายจะพาถึกเลขมานี่
อ่ะตัวนี้
บอกกับเจ้า
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
อ้าวเบิ่งคักๆเด้อบาทนี่
ตัดให้เบิดจุอันแล้ว
ตัดไหนคักอีละบาทเอา
เออ เลขงามพระปานยังสองหนึ่งหก ตัดเลนสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง เป๊ะ
แม่นเลยบาท
ตัวนี้เลยเนาะยายเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วสุดแต่ยาบอกว่า
คือแต่ยาบอก
บ่มีศูนย์
เลขบ่มีศูนย์เลขบ่มีสี่แล้วอะ
ค่ะ
เลขมีสองเบิ่งเอามาสองคนโลดแล้วว่ะแต่เราสิบ่ว่าสองสองเจ็ด
โอ้ <laughs> ทำไมเราบอกสองสองเจ็ดอะเขาสามตัวเลยเนาะ
เขาสามโตเลย โอ้
อืม
ย
งวดนี้นี่คือเลขหยังคุณยาย
เลขไอ้นั่น
เป็นเลขจะไดมาจะได
พันพันหนักจักพันยังอ่ะจื้อจื้อได้เลขอัน
ฟันแต่จำบ่ได้ค่ะ
จำบ่ได้คัก
ค่ะ
แต่ว่าบ่เห็นยามื้อนี้
อ๋อ
แต่ว่าพันได้สองมื้อแล้วล่ะวะ
ค่ะ
พันนั่นจื้อได้แต่เลขอันนี้แหละ
ฝันแต่โดนแล้วเจ๊ตังบ่มาเลยจำบ่ได้
จำบ่ได้
<laughs> แต่ว่าหูว่าเอาเอาเอาเลขตัวนี้ละ
เอาเลขตัวนี้ล่ะจื้อได้ละบอกให้ร้านไปซื้อเลย
อ่า ค่ะเบิ่งเบิ่งวงไว้จังหน่อยก่อนพี่น้องอืมอ่ะนี่เนาะน้อยยายเนาะ
แม่น
สองอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอยายโชว์ให้ เอฟซีแคปหน้าจอเห็นอยู่บ่สอง
ใช่ไหม เออ
ถึกบ่
เออเออเออ
อ่ะถึกถึกถึก
แต่ว่า
แต่ได้อีก เน้นตัวใดค่ะ
แต่แต่ว่าอันนี้หักหนึ่งหกอยู่กลางเลย
ให้ ฮะ บ่เอาเอฟ
ซื้อรถ
ซี ให้หมุนเอากลับเอาเนาะ
แมน แมน
หมายความว่าสองหก
สองหกหนึ่ง
โอ้สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ค่ะ เขียนใส่ก็ได้จะเป็นยากอย่างปากกาอยู่ในมือเนาะนี่ยายถือไว้
เขียนอรม
เอาเขียน สอง หกหนึ่งเอา
นั่น
นั่น
เอาบานนี่
อ่ะแคปหน้าจอเด้อสองหนึ่งหกหรือว่าสองหกหนึ่งแต่ว่ายายเราเน้นไปสองหกหนึ่ง นะคะตามนี้แม่นบ่ยาย
แม่น
อันนี้จะเป็นเลขฝัน แต่จำบ่ได้คัก
จำบ่ได้คัก
ฮู้ว่าเป็นเลขตัวนี้ละ
หักว่าเป็นเลขตัวนี้จนในร้านไปซื้อว่านั่นแต่
ฮะว่าจะได้เกาะ
ไอ้ร้านจื้อได้แต่เลขจนในร้านไปซื้อ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วลอตเตอรี่นะ
คุณยายบอกว่าจำไม่ได้คัก ว่าฝันอะไรแต่รู้ว่าเป็นเลขตัวนี้
เป็นเลขตัวนี้
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งคือเลขพันอัน
คือเลขฝัน ถ้าพี่น้องอยากกลับก็กลับไปได้
รับได้เลย
สองหนึ่งหกหรือว่าสองหกหนึ่งหรือว่าหนึ่งสองหกก็ได้เนาะยาย
แมน
นะคะ อ่ะ
กลับมาเลย
อ่ะขอบคุณหลายๆคุณยายขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ